ชื่อแพรวพราวกลายเป็นดาวไว้ใจ ทั่วแดนไกลให้แฟนเชียร์มาเชียร์ จากวันคืนที่คงเลือนเลือนลางวันนี้แฟนยังห่างเคียงข้างตลอดไป ขอแรงใจกอดเอาไว้ห่างอย่างนี้ชั่วชีวิตขอ เอฟ ซี ของอา จากแพรวพราวแสงทองในอ้อมใจ จงเชื่อในใจของแฟนแฟน ขอบคุณนะคะ ทั่วแดนแดนขอแฟนจงเมตตาฝากศรัทธาช่วยเป็นแรงเอ็นดูให้แพรวพราวเอาใจทุก ขอจงอุ้มชูต่อไปด้วยหัวใจ อาชีพการสู้ไปเพื่อไม่แพ้ช่วยเปิดโอกาสใจของแพรวพราว ขอให้เป็นดาวเด่นเพราะสบาย ลบทุกเรื่องราวที่เหงา จากใจเธอ ชื่อแพรวพราวกลายเป็นดาวสุขใจรอไม่เหนื่อยท้อขอเพียงพลังใจ จากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังแสงไฟที่ใครนิรันดร์ ว่าพี่น้องมา วันนี้แอดมินก็มา คนนี้ใช่ไหมที่เป็นข่าว ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ทั่วแดนแดนขอแฟนจงเมตตาฝากศรัทธาช่วยเป็นแรงเอ็นดูให้แพรวพราวดวงใจทุกดวงขอจงอุ้มชูต่อไปด้วยหัวใจ จากที่การสู้ไปเพื่อแฟนช่วยเปิดโอกาสใจของแพรวพราว ขอให้เป็นดาวเด่นเพราะสบาย ลบทุกเรื่องราวที่เหงา จากใจเธอ ชื่อแพรวพราวกลายเป็นดาวสุขใจรอไม่เหนื่อยท้อขอเพียงพลังใจ จากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังแสงไฟที่ใครนิรันดร์จากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังเทียนใจ มีใคร ขอบคุณค่ะในความนะคะ เจ้าภาพใหญ่ใจดี ส่วนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ กรุงเทพมหานคร
แม่แม่เดี๋ยว
แรงไม่ยากกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไงสีชมพูนี่คือสมองเรา จักที่อยู่จังหวัดไหนเขาขอเสียงห้องมาสั่น
สังเกตพวกเอฟซีเฮานี่มีแต่วัยรุ่นเด้
รุ่นไหนอยู่นี่
อุ้ย
นี่เด็มาอะไร
กะรุ่นห้าสิบขึ้นไปพอแล้วเนาะ
รุ่นแรก หกสิบ
ก็น่ะอันนี้แม่แล้วแล่นไปหลังเวที
ครับ
ถึงเหงื่อแตกเหงื่อสะได้เอาเห็นแม่ภาพมันสะกดสะท้อนตื่นเต้นแห้ง
แมนยูจำเงือแตกแล้วไปหาข่อยงานอุ้ยวันแซ่เขาปลูก
เออ
แม่เราโดมมา
เว่าโน่โหมวนกันพี่น้องทักทายถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะมาเห็นกันแล้วเออมาเจอกันแล้วให้ถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่
ฟังล่ำมานี่ให้ตามสบายเลยเอาแบบที่จะนอนเล่นอยู่เงื่อนโลดฟังล่ำมาเป็นฟังเทศอยากนั่งฟังว่าล่ำจะไหนคัดธมาบอกเหยียบจ้อยบ่ตีลังกาเบิ่งก็ได้เด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ฮะ
เปิดตัวสาวสักหน่อยแน่
ใช่
พ่อข่อยพ่อข่อย
หูสาวโสดนี่ลุยชาแนล
ปรบมือเธอขอเสียงคนโสด โอ้วงใหญ่เรื่องนี้ สวัสดีค่ะ
พี่นาบ่ต้องเห็นเพิ่งเพลงเปิดตัวเด้อ
ไปยังแม่
เป็นยัง
ออกจังสี่แล้วมันม่วนดี
ถ่ายท้ายยัง
ยางออกโลดบ่ต้องลำลีลำไล่ มาทายโลดปัญญาเขาบ่ได้ลองมาทายเอาปัญญาเขาลองกับทั้งทายลูกปากเบี้ยวเล็กเองอยู่ทั้งเทือน่ะนะ
วันนี้ถือว่า
เออ
ดีใจมากนะขนาดฝนแบบ ตกลงมาทุกท่านยังได้แบบเป็นแรงเชียร์แรงใจ ซึ่งต้องบอกว่าบางท่านบอกว่านี่ย้อนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราย้ายที่ใช่ไหม
ใช่ ใช
เพราะว่าฝนตกแล้วค่อนข้างที่จะแฉะมากเราเลยย้ายมาจากที่วัดนะครับแล้วก็พื้นปูนด้วยก็ขอบคุณทุกท่านวันนี้ที่ที่มาเป็นกำลังใจให้กับทีมแพรวพราวแสงทองนะครับ
่ ค่ะ แม่แล้วค่ะพี่น้องค่ะเอา เอาจังไหนเฮา ล่ำบ่ายคู่ก่อนเป็นหยัง
แล้วเราพอทีละ
ใส่ที่รักอาจารย์จอมบอก
ผู้ใดทีละ
โอ้ย
อันนี่เดียว
พี่กองเนี่ย
เดี๋ยวนัก
เอาโสดอีหลีสิเดี๋ยวนี้ถามอีหลี
โสดนะคะ
โสดอีหลีเนี่ย
แม่จ้า
บ่มีผัว
บ่มีผัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มั่นใจ นะ
เขาก็ตายอยู่ว่าไปได้หัวในแบบแม่นี่บ่ ตอบพี่ตอบน้องเข้าไปเลย ผู้ได้แบบผู้นั้นเป็นผัวเจ้าไหมบ่
ได้ได้หัวได้แบบปุ๊บกับพวกที่บักพัก
เออ
แต่ว่าเขาว่ากูเป็นผัวก็บักตานี่
จะอ่อน เฮ็ดจะได้เฮ็ดโลดมาแต่มันมีแห้ง
อาจารย์มาโลกโป้งเป้งได้แล้ววันนี้
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวที่โดนหางเคียงมันแต่งแต่งชุดเหรออาจารย์
เออ ดัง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 
เปิดตัวแล้วนะ
แม่ อาจารย์สี่สามีจะขึ้นไปมองกลางทัพมายางลงมาขึ้นจะเปิดตัว
บัว เสียเวลากูจะขึ้นไปยัง
เอาเพราะว่าหลายใหญ่ห้างครับฝนไปแล้วเด้อ
อ่า
เอาวันนี้จัดไปอาจารย์เฮา